สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม วันนี้มารีวิวอาหาร น้องแมวยี่ห้อแคทตี้แคทกระสอบสีเหลือง ขนาด 20 กิโลของแมว 1 ปีขึ้นไปครับ ครับแคทตี้แคท ก็จะมีสารอาหาร ช่วยในเรื่องควบคุมการย่อยสลายก้อนขน ช่วยให้ดวงตาแจ่มใส และก็ลดความเครียด มีวิตามินซี วิตามินดี เสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟันครับ และไฟเบอร์ช่วยระบบย่อยอาหารที่ดี โอเมก้า 3 โอเมก้า 6 ทำให้ผิวหนังชุ่มชื่น ขนงดงามครับ รสปลาทูน่า ครับ เป็นอาหารแมวสำเร็จรูป 1 ปีขึ้นไปครับ รสปลาทูน่า ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อาหารสำเร็จรูปชนิดเม็ดสำหรับ น้องแมวแคทตี้แคทครับ ครับส่วนประกอบที่สำคัญก็ จะเน้นเรื่องปลาป่นรำข้าวปลายข้าวพวกนี้ครับ ข้าวโพด แล้วก็คุณค่าทางอาหารโปรตีน 26% ไขมัน 6% กาก 6.5 ความชื้น 8.5 ครับ แล้วก็ข้อแนะนำการให้อาหารแมว ครับ แล้วก็วิธีการให้ สำหรับน้องแมวขนาด 1 ปีขึ้นไปครับ เดี๋ยวเราไปดูเม็ดด้านในกันครับ ครับ จะมีสี เขียวเป็นรูปดาว สีแดงเป็นรูปปลาครับ แล้วก็สีส้มเป็นรูปเป็นเม็ดกลมๆครับ เม็ดเล็ก รสปลาทูน่าครับ ขนาด 20 กิโล นี่ครับ เป็นของตัวนี้ ขนาด 20 กิโลครับ ครับ คลิปนี้ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ